สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณกาย เย้เมื่อกี้พูดอะไรผิดเปล่าเนี่ยอีอีอี
ว้าฮ่าฮ่าว้าฮ่า
ตอนนี้เราก็มาถ่ายคลิปตรงนี้นะทุกคนเพราะว่า เรามาโปรโมทกิวตัวเอง YouTube เลย เอ๊ะในคลิปเลย เฮ้ถูกแล้ว
อืม
เราจะเป็นตัว เงียบ เราจะเป็นตัวนี้นะครับปลาหมึกย่างอร่อยสุดๆเป็นไง อ๋อมาแล้ว กิวของเรานั้นชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ คุณม่อน เอ๊ะคุณอะไรวะเลมอนเออเลมอนใส่มะนาวเฮ้
ไข่เจียวทอดใช่ป่ะ
เฮ้ ไข่เจียวที่หายไป ไข่เจียวที่หาย
ฉันเป็นคนตั้ง
ไข่เจียวที่หายไปนี่เราต้องหาไหม
ใช่ฉันเป็นไข่เจียวแห่งความมืดก็เลยต้องหายไป
น้องอยากรู้จังว่าใครเป็นหัวหน้ากิวเนี่ย
ส่งคำขอไปเดี๋ยว
โอ้มาแล้ว เขาส่งคำขอมาแล้วมาเรามาเล่นกับโทนสีเหมือนเดิมนะทุกคน โทนสี
ตอนนี้เราอยู่โทนสี สีอะไร
สีแม่หนึ่ง อี พี หนึ่ง วี
เราเอาสีขาวกันนะคะมาดูกัน
เฮ้ต้องสีแม่หนึ่งสิก็ต้องสีแดงสิ
ได้ได้ได้
สีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง ไม่ต้องหรอกตามแม่สีอะสิบสองสี
งั้นเราเอาสีขาวสีขาวสีขาวธีมสีขาวทุกคน
ไหนก็ได้ ไอ้แบบตัวเอ้ย เฮ้ยเรามีธีมสีขาวอยู่นั่นทุกคนเราชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่าสีขาวไหม
เอ่มสีขาวเอ้ยสีชมพู ก็ถือว่าสีขาวนั่นแหละ
สีขาว
มันเป็นอะไรอ่ะมัมเมโล่
เป็นกระต่าย
มัมเมโล่
ใช่ใช่ใช่ กระต่ายดวงจันทร์
จันทา
อภิวาท
ไปเร็ว
สีขาวสีขาวทุกคนถ้ามันไม่ใช่ถ้าแบบสีขาวนะคะทุกคน ไม่ใช่สีขาวไหมเนี่ย
มันช่องของใครวะเนี่ยพูดเยอะชิบเป๋
มันเป็นต๊อกป๊อกกี้เหรอต๊อกพระจันทร์เต็มดวงอร่อยที่สุด
อะ ก็มันกินอยู่ไม่ใช่เหรอมันกินมันเมโล่นะ
น่าน่าจะเป็นน้ำโต อ้ยอยอย
เออน่าจะเป็นไอ้ตรงกางเกงมันนะเพราะว่ากางเกงมันแบบ เราเล่นเพลงให้ฟังนะทุกคน
อ้าวลืม ดนตรีโคตรเร้าใจ
ไอพี่ได้ยินเหรอ
ใช่
ไอ้ไม่ใช่ต้องเลมอนเอ้ยขึ้นไปข้างบนสิน้องอยู่ข้างล่าง ไม่สนใจไม่สนใจอ่า
เอ้ย โฮเลลูยา ฮ่าฮ่า perfect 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 แก เล่นไม่ดูเลย
อ่า
อ้าวลืม
อ้ายวักทูนว่าแต่ฉัน อืมอืม อ่า
วิ่งอะไรมันเด้งอยู่อะ
นี่ นี่ต้องเก็บยาข้างล่าง นี่
ว่าคุณฟังเพลงร็อกมากเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยช่วยนะครับนี่ มาปาปา
ต้องเล่นแบบชำนาญนะคะ
ปาปา พี่ช่วย อ่า ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เงี้ยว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 
อ้าวทำไมเราขาดเหรียญนึงอะ
ก็ไอตอนนั้นไงที่พี่เก็บไม่ได้อ่ะ
อ๋อ กินแป๊บ
ไหนก้มดิ โอ้
กินตลอดเวลา
เออ เฮ้ยเมื่อกี้น้องไม่ตายอ่ะน้องอยู่ตรงขอบขอบเลยนะ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย
ขอนอนกินแล้วกันนะ น้องมาให้เราเก็บเหรียญหนึ่งมาให้สองเหรียญเลย
เอ๊ะ อาอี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 
เล่นเพลงโคตรอย่างมันนะแต่บรรยากาศโคตรเศร้า
ทำไมอ่ะ
ลืมเก็บเหรียญนะสิ
อ่า อ่าอ่าไม่ต้องเศร้าหรอก เสียว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีถุงเหรียญอยู่อ่ะน้องหาเดี๋ยวพี่หานะมีถุงเหรียญอยู่
ได้เลยค่ะ
เพราะมันขึ้นถุงเหรียญมันไม่ขึ้น quest อะไรเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
ฉันเหรียญทองค่ะ
อีบักตูด้วย อีเหรียญทอนเพียบเลย
เฮ้ย วู้ฮู้เอาทำไมน้องเอากดจะตัวใหญ่ นอนกิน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 เดินก็กินนอนก็กิน
คุณครูครับมีคนนั่งกินแน่นอนกินถูกแล้วเอ้ยยังไม่แห่
น้องอยู่ข้างบนกันนะ
เอ้ยดูดูน้องเล่นเพลงดิ
เราต้องทำลาย
เฮ้ยนี่เมียเล่นเอ้ยเดี๋ยวมิตรภาพ
กินแบบ
โอ้ย
แอะนอนกินตายเลย ติดคอตาย ชีวิตมันเศร้ากินแล้วตายเลย
คุณครูตีจืดไอ้
อ้าว
เอา
คุณเล่นไม้กวาดในห้องเรียน นอนกินติดคอตาย
สวัสดีอ่ะ เล่นเพลงจนเมื่อยมือหัก
ว้าวต่อไปตีมอะไรดี
ตีมหรือตีน
ตีม ต่อไปเป็นธีมสีเขียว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 ใช่ใช่
จริงเหรอ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ เขายังไม่มีตัวนี้นะทุกคนเอ้ยแห่ทุกคน จะให้ทำไมวะ แต่เขามี skin แล้วนะแต่เขายังไม่ได้ตัวละครเลยเขาเพราะว่าเขากากมาก
เลือกนานหน่อย
ไม่ฉันชื่อ ฉันชื่อเอ่อ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับเราในฮุกกี้รันนั่นก็คือชื่อของคุณเลมอนชื่อว่าอะไรเอ่ย
ไข่เจียวแห่งความมืดมืด
ส่วนฉันก็คือปลาที่บิน
ปลาบินที่ไม่เคยตาย
พูดใหม่
ปลาบินที่ไม่เคยตาย
ปลาที่บินไม่เคยตายไม่ใช่ปลาบิน
อ๋อเหรอ <laughs> เป็นแบบเป็นสีเขียวสีเขียวเขียว
น้องควรเปลี่ยน
พี่เป็นสีเขียวอ่ะเหมือนคนโรคจิตเลย
อืม
ไอ้ฮิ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  เขียวขจีเขียวขี้ม้า
รู้สึกอยากเอ่อยืนไอ้ยืดยืดเส้นยืดสายไหมเอ้ย
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
อ่านไม่ออกเลยบอกจุดช่างหัว อ่านไม่ค่อยออก เมื่อกี้อะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ยลูกเกด พี่เป็นแม่มดพี่เป็นแม่มด
ทำไมน้อง จริงเหรอตัวนี้เป็นแม่มดเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ตัวนี้เป็นแม่มด
แต่น้องเกลียดตัวนั้นมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ดูหน้ามันดิโคตรทุเรศโอ้ย
หน้ามันเป็นแม่มดไง
เจ็บ
หน้าแม่มดอุ้ยดูมันนั่งสิ เป็นแม่มดที่แบบใส่เสื้อผ้ารุงรังมาก
คือผ้าลุงรังยังไงวะใส่แค่แค่ใส่ผ้าถุงอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยแต่ว่า perfect
เย้
อีกไม่นานก็เป็น perfect อะ <laughs> จะเก็บเหรียญทองนี่ไงเนี่ยเหรียญทอง
<laughs> ดูพี่นั่งดิเวลานอน
อ๋อโอเคเห็นละ
ฉันนี่แหละค่ะแม่มดแม่มดเขียวขจี
โอ้ย เฮ้ยแม่ถุงเหรียญ
มาแล้วทุกคนเราผ่านเราผ่าน
เฮ้ยพี่จะอยู่ข้างบนแทนที่น้องจะอยู่ข้างล่างนี่พี่อะผิดอีพี่ผิด
พี่น้องตามเหรียญอยู่ตามเหรียญสิ
น้องเก็บเหรียญเงินพี่เก็บเหรียญทองตรงไหม
โอเค ไปนะ น้องเก็บเหรียญเงินพี่เก็บเหรียญทอง โอเค
อืม
ว้าว
ได้เหรียญทอง
เหรียญทอง
เฮ้ยนี่ไงเหรียญทองอยู่นี่เฮ้ย
โห น้องมาหลายเหรียญเลยเหลือสองเหรียญนะ
เอ้า ก็เราไม่ยอมเก็บเหรียญทองไงเฮ้ยต้องพูดอย่างนี้ <laughs> คนละอันคนละ
<laughs> พูดผิด
ผมมองตามมองไม่เห็น
ผมบังตา ตัดผมไป
ทุกคนเออด่านนี้เขาเถียงเราด้วยนะว่าถ้าถ้าเนี่ยเขา เอ๊ะอะไรวะคุกกี้นั้นเขาให้เหยียบปุ่มสีแดงเมื่อกี้โดยเฉพาะนะทุกคน
เลือดฉันจะหมด
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ยอมรับใครก็ได้มึงบอกเขาทีเพราะเขาไม่ฉลาด
ค่ะ
ไอ้
ฉันฉลาดค่ะ
ตายเลย
ฉันก็จะตายแล้วจอ กดทีเดียวตายเลย
<laughs>
เป็นแม่มดนี่ช่างลำบาก
เพราะว่ากดที่เราตาย เหมือนนอนกินอะนอนกินตายเลย นอน
ต่อไปธีมสี
สีอะไรก็ได้ที่เป็นสี
ต่อไปธีมสีม่วง
ไม่เล่นด้วยเว้ย
<laughs> ธีมสีม่วงม่วงม่วง
รู้สึกว่าตัวนี้ก็น่ารักนะทุกคนแต่เราไม่อยากเลือกเราไปเลือกไอ้ตัวนู้นดีกว่า เอ่อ ไปดีกว่าเอาตัวนี้
ตัวไหนดี
ผมเพิ่งไปรับปริญญามาครับ ตอนนี้ชุดผมไหม้ไปแล้ว
เอา เตรียมกันเลย
<laughs> ที่เหมือนกัน
สีม่วงนะสีม่วง
ให้น้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวละคร
ไม่ต้อง
ได้เลยเดี๋ยวน้องเปลี่ยน พูดคำว่าไม่แปลว่าใช่พูดคำว่าใช่ไหม
ใช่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 
ไม่ทันแล้วไอ้ฮิฮิฮิ
อือหือเตี้ยจัง
โอ้ ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
เหมือนจะมีผีออกมาเลย
กินเอ่อ
กินจะกระเบล
<laughs> ให้ทุกคนอ่านเองโอ้ เขายังไม่มีตัวนี้นะทุกคนเพราะเขากากมากจนเขาไม่มีเนี่ย
แหม อย่ามาพูด
เขาบอกว่ามันเป็นผู้ชายนะทุกคน เราก็ว่างั้นแหละเพราะว่าแต่ว่ามัน
ดูน้อง
แต่ทำไมมันเสียไปอย่างนั้นอ่ะเวลากล้อง
มันจะเป็นตัวท่อนบนเหรอคะ
ใช่เขาเป็นผู้ชาย เหมือนง้ออ่ะง้อมันเป็นผู้ชายแน่เลยเราว่านะ
ใช่
ว้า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 
เฮ้ย
ไอ้
คือผีมาเลย
ไอ้เตี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ผม เห็นแต่ผมเว้ย
ก็คือเด็กน้อย
อย่างน้อยที่กลัวแมงมุม
ที่เป็นอะไรวะ
หัวหอม
ก็เด็ก
หัวหอมแต่หัวแต่ว่าผมมันเนี่ยเหม็นนะ <laughs> หัวหอมแต่ผมเหม็น <laughs> ว่า <laughs> เนี่ยมองไม่เห็นแต่ผมเนี่ย
เอาอะไรวะเนี่ยไม่โดน
แต่อันนี้เขาเล่นกากมากนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเขาเล่นกาก
แม่ตัวเองกับเธอเธอเธอแต่เธอเธอเธอ อาหารเลย
อ๋อเก่งมากนะ ร้องไห้จนตาย ไม่ใช่อย่างนี้นะเหมือนนอนกินตายอ่ะ <laughs> นึกว่าจะตายอ่ะ
ฉันนี่แหละเป็นเด็ก ดี
แต่เด็กนอนกินนะไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย ขึ้นมาทำไม
โอ้โหโหโห
อ้าวอย่างวะเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยพาไปถึงเดียวโอ้ยไม่ได้ เพื่อโบนัสเหรียญสองพันสี่บาทแน่ ต้องสี่พันดิใช่เมื่อกี้ ไหนไหนลองกระโดดดิ เดี๋ยวพี่ต่อไปต่อ
เอ้ามันขึ้นไม่ได้
เอ้ยนี่ตามน้องดูเหรียญด้วยว่าแต่น้อง <laughs> ร้องไห้ตายอะไรวะเนี่ยฟุ้งฝ้ายฟุ้งฝ้าย ฟุ้งฝ้ายนี่แปลว่าอะไรวะพูดแต่ไม่รู้
ฟุ้งฟางไม่ใช่หรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเจ้าหัว น้องจะตายแล้ว เฮ้ยเกือบตายโอ้โห
ดูผิวสวยมาก
เฮ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกแหลกแหลกโอ้ยไม่อยากอยู่ไม่น่าอยู่บนพื้นเลย
แหลก โอ้น่าเศร้ามาก
ถ้าเราไม่อยู่บนพื้นนี่คือตอนที่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเรากระโดดใช่ไหม แต่ถ้าเราเท้าเราแตะพื้นทันทีเราตายทันทีถ้าเลือดเป็นอย่างเงี้ย
ฉลาดจริงๆ
แล้วคนมันฉลาดนะฮะ
อืมอืม
ตีมาเลย
ตีมสี สีอะไรดี
ที่จริงเอ่อ สีขาวไม่อยู่ในแม่สีนะ
อ๋อสีสีดำจบ
แต่ว่า แต่ว่าคลิปนี้ต้องจบแล้วนะไอ้
<laughs>
คลิปสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงไว้เท่านี้นะทุกคน จบสักทีอ่ะ ไป